ลุงชาลี Channel
มันจังได๋ใช้หมอเลขเพิ่นว่าเดียวเลขเกี่ยว
โอ้ยเพิ่นกำลังเก่งอยู่พุ่นโอ้ยเด็กเรางวดเขามาได้งวดแล้วไปเบิ่งเอาเออ
ให้จังนี้บ่ โอ้ บ่ โอ้
ไปเบิ่งเอาโลด
สิมาเบิ่งเนาะ ไปไว้พ่อหมอ
ถามกันเอาเอง
ว่าเลี้ยวเลขคิวปันเฮ็ดมันสิออกตัวใดเที่ยวนี่
โอ้ย อาชีมันเชื่อมันก็ถือเลยนะบ่
เอาก็เบิ่ง หมอ
ถือแต่เลขกันเอ๊ะมันออกศูนย์บ่เศร้าจักเทื่อเนี่ย
ถึกมาแล้วจักเรียกเด้อ ฮะ
ห่วย
เอาว่าเบิ่ง
ได้เก้าเทื่อแล้วเด้อเก้างวดเรียนอยู่นี่
เก้างวด โอ้
มันสิซื้อเป็นบ่ไอ้เคกเลขนั่น คันตัดออกนั่นเหลืออยู่เก้าตัวคันบ่ตัดเหลือ 15
เออ บ่
15ตัวนี่มันก็ซื้อได้มัน
มันก็มาออกอีก15 ตัว
ก็ย่ำ มันก็ออกแล้วเว้ยคันบ่ตัดทิ้งนะ
หมอ งวดสิมานี่เขียนแหน่
สิมามันก็
เขียนแต่กระดาษพิเศษ
เดี๋ยวเขียนเลยเห็นบ่สับสนนี่กูหากระดาษเนี่ย
เออ
จึงบ่สับสน
คันเอาเป็นนั่นถือคู่วิก
เนาะ
ลุงชลีมาเดียวเลขครับ
รวยแล้วเว้ย
มึงเอาว่างวดสิมานี่ ตัวใดครับพี่น้อง นี่ครับอาจารย์ใบ คำนวณหวย
หวยถูกทุกงวด
ถูกมาเก้างวดติดแล้วครับแต่ว่าเจ้าของหันบ่ถือ
ให้แต่ผู้อื่นถือ
ให้แต่ผู้อื่นถือครับลองเบิ่งครับพี่น้องงวดสิมาเป็นจั่งใด
3
มันจะเข้าใน YouTube มาอยู่อ่ะ
เขา3
เดี๋ยวลง YouTube กำลังคำนวณครับพี่น้องสดๆครับติดตามเบิ่งให้ดีครับ
0 2 0 2 0 4 0 5 0 9 9 2 9 4 9 5 4ต้องรัก4เลยนะ4 2
มันสิได้จักโตจักหลัก
รถไถ
4
รถบักโย
4 4 2 4
งานไม่ไงอัน
อ๋อ
4
รถผู้ชายไม่ไง
มีรถไถรถ
เอาแล้วมาเขายูทูบ
อ้าว
ครับ ถือว่า
เอาแล้วบ่
เก้างวดแล้วที่ว่า
เก้างวด
อาจารย์
เรียนแต่ว่า
นะครับ จำหน้าไว้ดีๆครับถือหรือบ่ถือมาเบิ่งเอา <laughs> บาดกำปาน ครับ
จะขอพ่อผู้ติดตามบัดนี้
เอา ให้เขามาติดตามเฮาแล้วบัดนี้เป็น
เอามาโชว์บ้างโชว์บ้างโชว์บ้าง
มักกะตามบ่มักกะผ่าน
เลขเฮาเลย เออ
เดี๋ยวถ้าถึกนะครับงวดหน้าลุงชาลีสิพามาเบิ่งใหม่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
บอกเพิ่นในที่มักกะตามบ่มักกะผ่าน
ครับ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ <laughs> มักก็ ลองเบิ่งนะครับบ่มักก็เบิ่งผ่านๆ <laughs> ครับ
ระวัง
แนวนี้มักไผมักมันนะครับพี่น้อง
บอกไว้ว่าเป็นเพียงแต่ว่าเป็นแนวทาง
อันซื้อนี่ซื้อจังไดแถวหนึ่งนี่ซื้อแถวหนึ่ง
แนวทางเป็นแนวทางนะครับ
บ่สุก
ฮะ
อันซื้อวีคนี้งวดนี่บ่นี่วีคนี้กับวีคสองวีคสามวีคสี่
บ่ให้งมงายนะครับ
มันเป็นแนวทางนี่แล้วงวดเนี่ยดันสีแบบ
เออ
บอกว่า ขวดส่วนใหญ่มันสิออกข้างล่างมันบ่ก็นับตัวมันเดียว1
เออ
2 3 4 4 16 16ตัว
เออ
16ตัวนี่เลขยังบ่ทันได้
อ๋อหมายถึงว่าตัวใดที่มันอั้นมันหยังน่ะบ่
บ้านนี้ ตัวที่ซื้อวีคสิมานี่ล่ะที่ซื้อตัวนี้
มันบ่เลขตัวมันดับมันสิมีตัวเลขดับนำเลขดับนำถ้าว่าถือเลขดับตัวหนึ่งมันสิออกไป4ตัวโลด
เลขดับแม่นบ่ อ๋อบ่
ออกไป4 ตัวอย่าง
แต่ผมมีตัวมักอยู่ในใจอยู่
16ตัวมันสิเหลือ12เอาออก4
ประมาณนี้
ถ้าไปถือ2ตัวก็เหลืออยู่8มันก็ซื้อง่ายขึ้น
ออกตลอดเลยนี่แม่นบ่
มันจะเฮ็ดลักษณะนี้มันออก
เออ
แต่คนผู้เขาติดตามเขาซื้อได้บาท
สูตรนี้ สูตรส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลอันตามที่เอา
จื้อเด้อ
ไอ้เขียน
ครับ
ผู้เขาติดตามมาเช้าเขาสิมันบ่มันมาผิดอยู่ช่วงมันออก0
06
06 106 106นะ
อ๋อเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ถ้าพี่น้อง มักทางนี้ก็ลองเบิ่งนะครับบ่เสียหาย <laughs> อย่าเล่นหลายนะครับ <laughs> เป็นแนวทางซื่อๆนะครับ
แนวทาง
แต่ว่าที่เพิ่นคำนวณมานี่9งวดมันว่าติดกันนะครับ9งวด
วานถูกทุกงวด โอ้ยกับมันมีคน
เอาลองเบิ่งนะ 17 มกราครับเจอกัน
เขาเบิ่งเป็นล้านคน
ถ้ามันถืออีกนะครับเดี๋ยวลุงชาลีสิมาหาใหม่ <laughs> โอเคครับผม
ลุงชาลี Channel.